โปรดทราบครับที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระติดตัวของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีโนนสูงครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ 415 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีหนองคายครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีโนนสูงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านดงพลองเป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่บนขบวนรถไฟตลอดการเดินทางทั้งในโบกี้ผู้โดยสารห้องน้ำและบริเวณเชื่อมต่อระหว่างตู้โดยสารฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกปรับตามระเบียบที่กำหนดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
6โบกี้ครับ ประเทศสถานีใหม่ มีคนลงประมาณ 2 4 6 8 10 12 14 16 คน 6 ไป 10 12ประมาณ22 22ครับ ทางปลอดภัยครับ ขบวน415ครับไป จากโนนสูงครับออก 6:58 น.ไปถึงหนองคาย 12:10 น.ถ้าตรงเวลานะ อาจจะเลยบ้างนิดหน่อยผมไปมาแล้วครับ2 ครั้ง สนุกสนานดีครับดีครับ สะดวกปลอดภัย ดีครับ